สวัสดีครับผม สวัสดี วันนี้ เราจะมาวิจารณ์ โดราเอม่อนกันนะ คือ ไม่ได้จะมาวิจารณ์เนื้อเรื่องตัวละคร หรอกนะ แต่ว่า เราจะมาวิจารณ์อะไร ถ้าเกี่ยวกับโดราเอมอน ผมจะมาวิจารณ์คนที่เขาเอาการ์ตูน โดราเอมอนเนี่ยมาลงอยู่ใน YouTube ซึ่ง ผมไม่โอเคกับการ ทำอย่างนี้ของพวกเขาบางคนมาก เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ไม่ชอบที่เขา เอาโดราเอมอนเนี่ยมาใน YouTube ให้ เออเด็กๆดูหรอกนะ ผมรู้สึกว่ามันดี ดีเลยแหละ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องแบบไปหาที่อื่นไง คือแบบแค่กดใน YouTube ก็เจอแล้วอะไรมาเนี้ยก็ก็ดี แต่บางคนอ่ะ บางคนผมขอย้ำ บางคน ซึ่งเยอะมาก ปัจจุบันเนี่ย คือเยอะไปไหนอ่ะ คืออะไรเหรอ เกี่ยวกับเอ่อ จะตัดต่อตัดต่อโดราเอมอนทำไม คือจะตัดต่อทำไม คือตัดต่อเนี่ย ตัดต่อแบบไหน เอ่อผมไม่สามารถเอาคลิปของเขามาได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับโดราเอมอน แล้วมันจะผิดลิขสิทธิ์ แต่เขาทำประมาณเนี้ย แบบนี้เลยอ่ะ แบบนี้เลยอ่ะทำเพื่อ อ่ะ คือดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ คุณดูรู้เรื่องไหมอ่ะฮะคุณดูอ่ะคุณดูคุณดูรู้เรื่องไหม คุณก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย อะไรอ่ะ คือมาขยายย่อภาพนี้ทำเพื่อ คือขยายทั้งคลิปอ่ะ แบบขยายย่อขยายย่อขยายย่อ ถ้าผมลองไปดูเนี่ยแล้วลองจับเวลาประมาณแบบ ภาพขยายใช่ไหมประมาณกี่วิรู้ไหม สามวิ โอ้โห คือดูไม่รู้เรื่องนะ คือดูแบบ คือแบบโอ้โห คือแบบ ดูไม่รู้เรื่องมาก แล้วแบบ ภาพเนี่ยตอนที่ขยายเนี่ย ภาพแตก ภาพแตกมาก เสียงของตัวละครเนี่ย เหมือนไปก๊อปเข้ามาอีกทีอ่ะเสียงอู้อี้มาก คือตอนที่ขยายอ่ะเสียงมันอู้อี้แบบ คือบางช่องมันก็อู้อี้นะแต่บางช่องแบบขยายย่อขยายย่ออย่างเงี้ยมันก็ไม่อู้อี้หรอกแต่ว่า รำคาญตา อ้าว คุณดูโดราเอมอนแล้วแบบ เออบางฉากแบบ มันดีนะ แต่มาขยายย่อภาพนี้แบบ ถ้าถ่ายนะ อย่าถ่ายเลยดีกว่า ไปทำอย่างอื่นเลยนะ ถ้าถ่ายเนี่ยอย่าถ่ายดีกว่า ไปทำอย่างอื่น คือถ่ายทำไมอ่ะย่อภาพย่อภาพเนี่ย ย่อภาพย่อภาพเนี่ย คือไม่ต้องถ่ายหรอกเงี้ย นะ คือถ้าคิด คือถ้าแบบ ถ้ากลัว ถ้ากลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะก็ไม่ต้องถ่าย นะ ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าถ่ายแบบนั้นอ่ะ แล้วกลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะอย่าถ่าย นะ ไม่ต้องถ่าย จะถ่ายทำเพื่อ ถ้าถ่ายแล้วกลัวโดนลิขสิทธิ์ แล้วต้องมาลำบากย่อภาพมัน มานั่งตัดต่อย่อขยายคลิปวิดีโอเนี่ยย่อขยายย่อขยายเนี่ย มันรำคาญตานะเว้ยเอาจริง รำคาญตามาก รู้ไหมผมเจอพวกเนี้ยผมทำไง dislike เลยผมไม่กดไลค์ให้ด้วย ถามว่าทำไม ผมไม่ชอบผม dislike เลยปกติเนี่ยเวลาผมดู YouTube ใช่ไหม บางคนผมชอบมากๆเนี่ยผมก็จะกดไลค์เออ แต่ว่า บางคนที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็ก็ไม่อะไรมากก็ไม่กดอะไรให้เลยก็แค่ไปดูอย่างอื่น แต่เนี่ยผมไม่ไหวจริงเลย ผมต้อง dislike เขาเว้ยผม dislike เลยไม่ชอบ คืออะไรมาขยายย่อภาพ คือเราต้องการดูโดราเอมอน แบบ เฮ้ยตอนนี้สนุกเฮ้ยอยากดูตอนเนี้ย เฮ้ยหาดูได้ที่ไหนพอเจอเขาถ่ายตอนที่เราแบบชอบดูใช่ไหม ตอนนั้นเราชอบดูตอนตอนนั้นอ่ะเออเราชอบดูพอเราเจอเขาถ่ายตอนตอนนั้นพอดีแล้วเฮ้ยนายถอดนายถ่ายตอนที่เราชอบดูด้วยแล้วกดเข้าไปดูโอ้โหย บ้า กดเข้าไปแล้ว ย่อขยายภาพ ทีละสามวิสามวิอ่ะภาพเล็กเหมือนเดิมอ่ะอีกสามวิขยายภาพเหมือนเดิมอ่ะ คือแบบ คุณดูรู้เรื่องไหมฮะคุณดูเรื่องไหมที่แบบเห็นแค่คอของตัวละครเนี่ยหรือบางครั้งเห็นแค่ตา เห็นแค่ ท้องเนี่ยหน้าอกเนี่ย คุณดูไม่รู้เรื่องหรอก อะอย่างบางครั้งตอนที่โดราเอมอนเนี่ยชูของวิเศษขยายภาพ โอ้โห เบลอ ของวิเศษ ภาพแตก นี่แหละ ผมไม่ชอบ คนพวกเนี้ย ผมถามหน่อยนะถ้าพวกคุณดูอยู่อ่ะ คุณถ่ายทำไม คุณถ่ายทำไม อย่ามาอ้างว่ากลัวลิขสิทธิ์ถ้าคุณอ้างว่ากลัวลิขสิทธิ์ คุณก็อย่าถ่าย นะ ถ้าคุณกลัวลิขสิทธิ์คุณก็อย่าถ่าย ไม่ต้องถ่ายเลยนะ ถ้าคุณมาดูอ่ะ ถ้าคุณดูคลิปผมนะ อย่ามาอ้างว่ากลัวลิขสิทธิ์ เพราะถ้าคุณกลัว ไม่ต้องถ่ายหรอกนะ ถ้ากลัวไม่ต้องถ่าย นะ เออ ไปถ่ายอย่างอื่น เล่นเกมเงี้ยทำกับข้าวเงี้ย ไม่ถ่ายอย่างนั้นน่ะ ถ้าไม่กลัว ถ้ากลัวก็ถ่ายอย่างนั้นไป เออ ถ้าไม่กลัวก็ถ่ายแบบ ธรรมดาไปเลย ไม่ต้องแบบไปตัดต่อย่อขยายคลิปวิดีโอหรอก เออ แล้วคุณผู้ชมน่ะ ลองไปหาดูได้นะ บางช่องอ่ะ โอ้ย่อขยายภาพ เออแล้วบางช่องเนี่ยผมขอพูดเลย คือ ถ่ายภาพ คือภาพหน้าปกเนี่ย ไม่ตรงกับตัวคลิป คือภาพหน้าปกนี่คือแบบ โอ้ยทันสมัยมาก คือโดเรมอนตอนปี สองพันยี่สิบ ถ้าพอกดเข้าไปดูนี่คือแบบ ปี สองพันห้า ปี สองพันสอง โคตรเก่า แล้วภาพนี่คือแบบตอนใหม่อ่ะ แล้วตอนเก่ามา เอ้า ภาพไม่ตรงปก แล้วบางตอนนี่คือแบบ มันก็ตอนเดิม ตอนเดิมเยอะเลย คือเรื่องตอนเดิมหรือว่าภาพไม่ตรงปกเนี่ย ผมไม่ค่อยใส่ใจอะไรมาก แต่ผมใส่ใจมากเลยก็คือ อย่าถ่ายคลิป ย่อขยาย ถ้าทำอย่างนั้น อย่าทำ คืออย่าทำนะ คือแบบ ถ้าเป็นโดเรมอนแบบธรรมดาแบบไม่ย่อขยายภาพ ภาษาญี่ปุ่นอะผมยังดูเลยเว้ย ผมไม่แคร์อะ คือขอให้เป็นแบบธรรมดาพอแล้วอะ เออ ไม่ต้องย่อขยายอะ ขอเป็นแบบธรรมดาพอแล้วอะ ผมดูภาษาญี่ปุ่นผมก็ยอมอะ เออ ผมดูไม่รู้เรื่องนะแต่แต่ดูภาพเนี่ยก็ยังพอเข้าใจว่าเออตัวละครมันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ดูภาพยังพอเข้าใจ คือดูดูอย่างนั้นดีกว่าอะ มันต้องแบบมาดูแบบย่อขยายย่อขยายวิดีโออะ คืออะไรแบบย่อขยายวิดีโอ เออ คือแบบถ้ากลัวลิขสิทธิ์ก็อย่าทำนะ เออ พวกคุณน่ะ คนดู คนดูคิดยังไง กับการย่อขยายภาพของโดราเอมอนที่เขาถ่ายลง YouTube เกี่ยวกับการ์ตูนน่ะ คือบางช่องอ่ะ เขาไม่ทำอย่างนี้หรอก เขาก็ถ่ายแบบปกตินะ แบบ เออ ถ่ายแบบยาวๆ ไม่มีการแบบตัดต่อ ตัดต่อย่อขยายภาพ นะ ไม่มีการ ไม่มีการตัดต่อย่อขยายภาพ คลิปหรืออะไรหรอก ไม่มี ไม่มีการตัดต่อย่อขยายคลิปนะ ไม่มีหรอกนะ บาง บางช่องอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมเจอช่องพวกนั้นคือแบบ ผมดีใจมาก นะ ปัจจุบันหายาก ปัจจุบันหายากนะ เออ ผมก็เลยแบบ ถ้าเจอพวกเขานี่คือแบบ โอ้ ผมดีใจมาก ผมกด sub ให้เลย ผมกด subscribe ให้เลยนะ เพื่อติดตามโดราเอมอนตอนใหม่ๆ เออ แต่ผมก็สงสัยนะว่า คือ ทำไม ไม่มีใคร เอาโดราเอมอนมาลงใน YouTube แบบจริงๆจังจังทีอ่ะให้คนธรรมดาคนอื่นเขามาลงแบบ เออแบบนั้นอ่ะเออ คืออย่างอ่ะ อ่ะมาสค์ไรเดอร์อุลตร้าแมน อย่างเงี้ยมาสค์ไรเดอร์กับอุลตร้าแมนใช่ไหม เขาก็ยังมี ช่องทางอ่ะ ที่เข้ามาลงอยู่ใน YouTube อ่ะผมขึ้นเลย นะ เนี่ยขึ้นภาพไหมนะ ขึ้นภาพยัง ขึ้นละโอเคผมขึ้นภาพแล้วนี่แหละโดราเอมอน ทำไมไม่เห็นทำแบบนี้แต่คุณดูขึ้นภาพ ขึ้นภาพเลยขึ้นภาพอ่าเนี่ย คืออุลตร้าแมนมาสค์ไรเดอร์ ยังมีช่องทางใน YouTube ให้เราดูอยู่ แถมเป็นช่องเดียวด้วยใช่ ช่องอื่นก็คือทำปุ๊บสองวันโดนแบนอันนี้ปีนึงแล้วนะเป็นปีแล้วนะปีสองปีแล้วนะเนี่ย ที่เอาพวกมาสค์ไรเดอร์กับอุลตร้าแมนมาก็ยังไม่โดนแบนเนี่ยขึ้นภาพ ไปกดติดตามเขาซะ ของเขาดีจริงไปกด sub ให้เขา คือดีอ่ะ คือดูได้อะแบบคือดีอ่ะ ตอนนี้ผมก็ติดตามดูมาสค์ไรเดอร์เอ่อ จีโอ เอ่อบิว เดนโอ แล้วก็โอสใช่ ผมดูมาสค์ไรเดอร์แล้วก็อุลตร้าแมน เอ่อประมาณนั้นอืม ก็ดีนะ ช่องเนี้ย อืมแต่คุณดูโดราเอมอนสิ เห็นไหม ไม่มีช่องทางไหนแบบเป็นช่องทางหลัก แบบ ช่องทางหลักได้เลยอ่ะ คือ ช่อง อื่นที่เราดูโดราเอมอนอย่างเงี้ย ใครก็ได้อะ ไม่มีช่องทางหลักเลยเหรอแบบ อันนี้ใครก็ได้แบบ ถ่ายลง YouTube อะ คือใครก็ได้อะ เอา การ์ตูนโดราเอมอนมาลงอยู่ในกูมาลงอยู่ใน คืออันเนี้ย แล้วคุณโดราเอมอนสิไม่มีช่องทาง ไหนเลยเหรอ ช่องทางแบบหลักๆอะที่แบบเราไม่ต้องกลัวช่องเนี้ยโดนแบน คือเวลาผมกดติดตามใช่ไหมเขาลงไปได้หลายตอนแล้วสุดท้ายช่องปิวช่องโดนแบนอ้าวจบแล้ว แต่ คือ ก็ยังมีมาลงเรื่อยๆแต่ว่า ผมอยากให้เขาเนี่ย ใครก็ได้อะ ทำช่องทางหลักใน YouTube เกี่ยวกับโดราเอมอนสักทีไหนๆก็เอาเข้าไทยแล้วอ่ะไปให้สุดได้ไหมเออ อันนี้ เอาเข้าไทยฉายทางโทรทัศน์ ไปให้สุดแค่นั้นและหยุดอยู่ที่ตอนใหม่แค่นั้นเลยอ่ะ เรียกได้ว่าไปให้สุด อยู่ในโทรทัศน์และหยุดอยู่ที่ ตอนใหม่ ตอนเก่าไปหาดูได้ใน YouTube ซึ่งไม่มีช่องทางหลักเลยคือเราดูใช่ไหมพอผ่านไปสองสามอาทิตย์อ้าวช่องนี้โดนแบนอ้าวคลิปที่เราชอบดูโดนแบนอ้าว เห็นไหม ไม่มีช่องทางหลักเลยเหรอ อ่ะอย่างดูช่องเนี้ยขึ้นภาพ อ่าช่องเนี้ย เขายังมี ช่องทางหลักเลยเนี่ยเห็นไหม เออ เกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์เกี่ยวกับอุลตร้าแมนเนี่ยหลายตอนนะหลายตอนหลายเรื่อง เออหลายตอนหลายเรื่องเลยแหละ เห็นไหมดี คุณดูอย่างโดราเอมอนสิโอ้โห ไม่มีช่องทางหลักเลยเหรอ คือใครก็ได้นะ ถ้าเอาโดราเอมอนเข้าไทยมาแล้วเนี่ย ช่วยทำช่องเกี่ยวกับโดราเอมอนใน YouTube หน่อยเด็กๆเขาได้เข้าไปดู ยังไงคุณก็เข้ามาแล้วอ่ะ คุณก็เข้ามาในไทยแล้วใช่ไหม คุณก็ทำเป็นแบบ ช่อง YouTube ของโดราเอมอนเลยโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออโดราเอมอนไทยแลนด์อย่างเงี้ยเออโดราเอมอนไทยแลนด์เนี่ย เอาเข้าไทยมาแล้วไปสุดดิ ไม่ลง YouTube วะช่องทางหลักอ่ะไม่มีนะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ก็นั่นแหละ ก็เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย นะ ถ้าไม่ชอบในบางคำพูดของผมคำพูดไหนก็ขอโทษด้วยแต่ก็กดติดตามมาให้หน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปนะบ๊ายบายไปแล้ว